สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ห้า นาทีสาระดีๆกับพี่บัณฑิตครูอาสานะครับ พี่เอ็กซ์นะครับ บัณฑิตครูอาสารุ่นที่สี่ครับผม
สวัสดีค่ะเมนิวค่ะเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่หกค่ะ
โอ้ย พี่เมนิวครับ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้อยู่บ้านกักตัวนะครับ สภาพพี่เอ็กซ์ไม่ไหวแล้ว พี่เมนิวล่ะ
เอาจริงๆดูสภาพเราทั้งสองคนแล้วก็เป็นเหมือนกันนะคะไม่ต่างกันเลยแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าอยู่บ้านจะต้องทำอะไรเบื่อไปหมดนะคะสภงสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะพี่เอก พี่เอกอะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เอก
ไม่ไหวสิ โอ้ไม่ต่างกันเลยครับผม โอ้อึดอัดมากและ แต่ไม่เป็นไรวันนี้นะครับผมสาระดีๆ ห้า นาทีกับพี่บัณฑิตครูอาสานั้น เราจะมีพี่บัณฑิตครูอาสาท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเนี่ยพี่คนนี้ครับเขาเคยมาออกรายการของเราแล้วในซีซั่นแรกนะครับ เกี่ยวกับชื่อรายการว่าเก็บอาสา แต่ว่าวันนี้เขาจะมาบอกเราว่าวิธีที่จะกักตัวเนี่ยและอยู่บ้านยังไงให้ไม่เบื่อนะครับ เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับผมอยากรู้มากเลยพี่เมนิวล่ะ
โอ้ยปลูกต้นไม้อะค่ะเคยได้ยินเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนเมย์ก็ปลูกเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแบบต้นไม้แบบอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่สั่งเดลิเวอรี่เดลิเวอรี่มาใช่ปะอุ้ยตายแล้วลิ้นพันเห็นไหมอยู่บ้านนานๆไม่ได้คุยกับผู้คนเลยอ่ะ
เนี่ย
ก็มีต้นไม้ค่ะคืออย่างงี้ต้นไม้มันจะคายคาร์บอนตอนกลางคืนนะคะพี่เอกซึ่งเมย์ก็กลัวว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติเรานอนไปตอนกลางคืนแล้วอยู่ในห้องกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับคาร์บอนอย่างเงี้ยมันจะเป็นอันตรายหรือว่ามีผลเสียอะไรหรือเปล่าคะพี่เอก
โอ้ถ้าพี่เมนิวอยากรู้อย่างนี้นะครับผมไม่ใช่แค่พี่เมนิวครับพี่เอกก็อยากรู้ แล้วก็เชื่อว่าพี่ๆเยาวชนสร้างชาติทุกคนก็อยากรู้นะครับผมและในคลิปนี้นะครับ มีคำตอบอย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามีคำตอบงั้นเราก็ไม่รอช้าไปชมกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับพบกับรายการ ห้า นาทีสาระดีๆกับพี่บัณฑิตครูอาสาครับ ครับวันนี้พบกับพี่หนึ่งครับบัณฑิตครูอาสารุ่นที่สี่ โอ้โห เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับกับพี่ๆเยาวชนสร้างชาตินะครับ เชื่อว่าช่วงนี้นะครับหลายๆ คนอยู่ที่บ้านนะครับ ก็หยุดเชื้อช่วยชาตินั่นเอง หลายๆ คนก็มีกิจกรรมแบบอยู่ที่บ้านทำหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะทำอาหาร บางคนทำอาหารไม่เป็นก็ทำอาหารเป็น บางคนแบบเล่นกีฬาในบ้านโอ้โหก็มีแบบกีฬาใหม่ ๆ ออกมา แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่พี่หนึ่งเนี่ยเลือกก็คือการปลูกต้นไม้นั่นเองครับ โอ้โห นี่ฝีมือการปลูกต้นไม้ของพี่หนึ่งนั่นเองครับ หลายๆ คนเนี่ยเลือกปลูกต้นไม้ ซึ่งช่วงนี้ต้นไม้ที่สามารถปลูกได้ในบ้านและก็นอกบ้าน นอกบ้านเนี่ยก็จะมีอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ส่วนในบ้านเนี่ยกำลังเป็นที่ยอดฮิตกับหลายๆคนเลย กับไม้ฟอกอากาศครับนี้นะครับก็อยากชวนน้องๆเองมาคลายข้อสงสัยว่า ระหว่างไม้ฟอกอากาศกับไม้ไม่ฟอกอากาศเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ซึ่งไม้ฟอกอากาศซึ่งเป็นที่ยอดฮิตมากเลยในช่วงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งไม้ฟอกอากาศนี้เขานิยมปลูกที่ไหน ในห้องนอนเองโอ้โหแล้วมันในห้องนอนอ่ะ แล้วเราเคยเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ ว่า ไม้ต้นต้นไม้ที่เราปลูกใช่ไหมครับ มันจะปล่อยออกซิเจนในเวลากลางวัน แล้วกลางคืนก็จะปล่อยคาร์บอนในเวลาตอนกลางคืนเฮ้ยแล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อในห้องเราเหรอ แล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าไม้ฟอกอากาศและไม้ไม่ฟอกอากาศแตกต่างกันยังไง อันดับแรกครับไม้ไม่ฟอกอากาศก่อนเลยที่พี่ๆเยาวชนสร้างชาติรู้อยู่แล้วว่า ก็คือไม้ที่ไม่ฟอกอากาศก็คือมีการสังเคราะห์แสงก็คือการปรุงอาหารของเขา การผลิตอาหารของเขาเนี่ยก็คือผ่านการสังเคราะห์แสงของเขานั่นเองครับ แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมาตอนกลางวัน กลางคืนเนี่ยก็ปล่อยคาร์บอนออกมานั่นเอง นี่คือไม้ที่ไม่ฟอกอากาศทั่วไปครับ ปรุงอาหาร ผ่าน แสงดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ ส่วนไม้ฟอกอากาศล่ะเอ้ยมันปรุงอาหาร ผ่านแสงดวงอาทิตย์ด้วยหรือเปล่า แน่ทุกคนสงสัยนะสิ ซึ่งไม้ฟอกอากาศนะครับ ต้องบอกว่าต้นไม้ฟอกอากาศมีการคายน้ำมากกว่าปกติ ก็คือนี่ต้นเขาใช่ไหมครับ เขาจะมีการคายน้ำมากกว่าต้นไม้ที่ ปกติทั่วไปที่ไม่ฟอกอากาศเอง การคายน้ำของเขานั่นเองครับ ที่หลายๆ คนเนี่ยนิยมเอามาไว้ในห้องนอน ก็คือเขาจะคายน้ำเป็นการปรุงอาหารแทนการสังเคราะห์ด้วยแสงอาทิตย์นั่นเองครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงอาทิตย์ปรุงอาหารให้กับไม้ที่ไม่ฟอกอากาศ ส่วนการคายน้ำเป็นการ ปรุงอาหารให้กับไม้ฟอกอากาศ แล้วมันปรุงอาหารยังไง พี่มันแค่คายน้ำมันปรุงอาหารเหรอครับ ไม่ใช่แน่นอนครับ การปรุงอาหารของเขาคือเขาคายน้ำครับ แล้วเขาเนี่ยจะ ละอองน้ำเขาเนี่ยจะจับพวกแอมโมเนียเบนซินนะครับกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ ที่อยู่ในรอบๆห้องเรา หรืออยู่รอบๆพื้นที่ในการคายน้ำของเขา ซึ่งยิ่งใบใหญ่ขนาดไหนการคายน้ำก็ยิ่งเยอะ หลาย ๆ บ้านก็จะมีการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศที่ใหญ่ใช่ไหมครับ นั่นแหละยิ่งความใหญ่ของเขามากขนาดไหน การคายน้ำเยอะและก็การดูดสารที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยก็จะเยอะเป็น มากกว่าปกตินั่นเองครับและการดูดนะครับการคายน้ำของเขานะครับก็จะทำให้เกิดอะไรครับเขาดูดพวกสารแอมโมเนียสารเบนซินมาปุ๊บจะเอาสารเหล่านี้ครับลงไปสู่รากนั่นเองแล้วก็ปรุงอาหารภายในตัวเลยผ่านการแค่ดูดเอาสารไม่พึงประสงค์ไปปรุงเป็นอาหารนั่นเอง แตกต่างกันหรือยังครับแตกต่างกันแล้วนะครับนี่คือการทำงานของไม้ฟอกอากาศและก็ไม้ไม่ฟอกอากาศแล้วไม้ฟอกอากาศมันฟอกอากาศยังไงล่ะพี่โอ้โห หลายๆคนจะต้องต้องมีความคิดเหมือนพี่หนึ่งแน่นอนเลยว่า ไม้ฟอกอากาศเนี่ยมันต้องแบบทำอากาศบริสุทธิ์ออกมาใช่ไหมครับเมื่อกี้พี่หนึ่งนะครับบอกไปข้างต้นแล้วว่าไม้ฟอกอากาศมีการคายน้ำมากกว่าปกติการฟอกอากาศที่น้องๆคิดเนี่ยไม่ได้เป็นการปล่อย อากาศที่ดีออกมานะครับแต่การฟอกอากาศของเขาคือการคายน้ำเนี่ยเพื่อดักจับ สารหรือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือต่อลมหายใจของเราครับดูดกลับเข้าไปในต้นไม้นะครับซึ่งสารเหล่านี้จะช่วยลด ซึ่งการฟอกอากาศหรือการดูด จากการคายน้ำของเขาเนี่ยจะช่วยลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่จะเข้าไปในจมูกของเราเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟอกอากาศไม่ได้เปิดอากาศที่ดีนะครับแต่ทำให้ดูดอากาศที่ไม่ดีมาใส่ตัวน้องนั่นเองและน้องก็จะไปปรุงเป็นอาหารและนี่คือการฟอกอากาศของไม้ฟอกอากาศครับแต่จะมีอีกไม้ชนิดหนึ่งนะที่น่าสนใจมากจากพี่หนึ่งไปศึกษามาจากอากูนั่นเองนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันจะมีไม้อีกหนึ่งชนิดนะซึ่งเป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันแต่ปล่อยออกซิเจนในเวลาตอนคืนได้ด้วยอุ้ยพี่งั้นคาร์บอนมันก็แบบ ปล่อยตอนกลางวันเหรอคะใช่แล้วครับน้องก็จะปล่อยคาร์บอนตอนกลางวันแต่สิ่งหนึ่งที่ น้องก็จะได้คือได้ออกซิเจนในเวลากลางคืนซึ่งในเวลาตอนกลางวันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับคาร์บอนก็จะปล่อยออกมาเป็นเรื่องปกติเลยแต่พอถึงเวลากลางคืนเนี่ยอีกไม้ชนิดนี้ก็จะปล่อยออกซิเจนตอนคืนซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยได้ออกซิเจน ได้พอสมควรเลยถ้าต้น <laughs> ถ้าต้นไม้มากพอใช่ไหมครับซึ่งไม้ฟอกอากาศจะทำให้อากาศบริสุทธิ์มากขึ้นหรือดูดของเสียได้มากขึ้นก็อยู่ตามความขนาดใหญ่ของต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับสำหรับพี่ๆเยาวชนสร้างชาติเองเนี่ยอยากจะหาต้นไม้ฟอกอากาศมาสักหนึ่งต้นนะครับก็ลองหาต้นไม้ที่ ไม่แบบทำให้ห้องเรารกเกินไปขนาดพอดีที่ห้องนะครับแล้วก็สามารถแบบว่าฟอกอากาศหรือดูดสิ่งที่ไม่ดีในห้องเนี่ย พอสมควรพอนะครับเพราะว่าในห้องเราเนี่ยไม่ได้แบบเป็นโรงงานหรือไม่ได้แบบทำเกี่ยวกับพวกพวกสีแอมโมเนียเบนซินอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นใช่ไหมครับเราก็เอาแค่พอที่เล็กๆกระทัดรัดนะครับในห้องก็ได้แค่นี้นะครับก็โต๊ะทำงานของเราโต๊ะคอมตัวนี้ก็จะปล่อยดูดนะครับจากคอมเราอาจจะปล่อยกลิ่นเสียหรือ กลิ่นอะไรออกมาจากคอมนะฮะต้นไม้ฟอกอากาศต้นเล็กๆของเราเนี่ยก็จะช่วยดูดนะฮะกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ไปนะฮะก็ทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกว่าจมูกโล่งมากยิ่งขึ้นเอ๊ะจริงหรือเปล่างั้นต้องไปลองปลูกดูนะฮะนั่นเองนะฮะและต้นไม้ที่พี่หนึ่งนะบอกนั่นเองครับที่ปล่อยออกซิเจนตอนคืนนะต้องไปหาข้อมูลเองไหม หรือให้พี่หนึ่งบอกเองนะพี่หนึ่งบอกเลยก็ได้นะครับเป็นลิ้นมังกรนั่นเองโอ้โหต้นนี้เนี่ยพี่ต้องบอกว่าเป็นไม้เด็ดของที่พี่เนี่ยได้มีโอกาสได้ดูแลนะพี่หนึ่งสะสมแล้วก็ชอบมากๆเป็นตัวพิเศษซึ่งความพิเศษของเขานั่นแหละครับปล่อยออกซิเจนในเวลาตอนคืนกลางวันก็ปล่อยคาร์บอนนั่นเองนะครับแต่ด้วยด้วยความปล่อยคาร์บอนของเขานี่ก็จะไม่มากเท่ากับต้นไม้ใหญ่นั่นเองและก็การดูแลนะครับต้นไม้ฟอกอากาศเนี่ยหลายๆคนบอกว่า อ๋อทำไมฉันปลูกต้นไม้ฟอกอากาศแล้วตายมือฉันร้อนหรือเปล่านะครับซึ่งอยากบอกพี่ๆนะครับทุกคนที่ฟังอยู่นั่นเองนะครับการเลี้ยงต้นไม้ฟอกอากาศเนี่ยก็จะก็มีการดูแลแตกต่างจากไม้ที่ไม่ฟอกอากาศที่มีการสังเคราะห์แสงใช่ไหมครับซึ่งไม้ฟอกอากาศซึ่งเวลาเราเลี้ยงอยู่ในห้องครับพี่ๆเยาวชนทั้งชาติการรดน้ำก็ต้องน้อยลงไปซึ่งแตกต่างจากการรดน้ำของต้นไม้ที่ไม่ฟอกอากาศที่อยู่ข้างนอกห้องนั่นเองครับเพราะว่าในห้องเนี่ยมีการแบบว่า ดูด ดูดความชื้นออกไปเนี่ยมีการระเหยอะในห้องเนี่ยมีการระเหยของน้ำเนี่ย น้อยมากกว่าการอยู่ด้านนอกห้องเพราะนอกห้องจะมีแสงแดดมีความร้อนก็มีการระเหยน้ำได้เร็วมากขึ้นแต่การปลูกต้นไม้ฟอกอากาศในห้องเนี่ยการระเหยของน้ำมันน้อยมากๆเลยซึ่งการรดน้ำเนี่ยหลายคนรดทุกวันรดทุกวันการที่ต้นไม้ใบเหลืองนะครับก็อีกหนึ่งสาเหตุคือน้ำมากเกินไปจึงทำให้ต้นไม้ใบเหลืองและก็ตายไปในเร็วที่สุดนั่นเองครับการรดน้ำก็คือรด พอ พอสมควรอาอาจจะวันเว้นวันก็ได้สำหรับต้นไม้ไหนที่มีจานรองแบบนี้ครับก็รดสัปดาห์ละสองครั้งสำหรับต้นไม้ไหนที่ไม่มีการรดน้ำแบบนี้ก็วันเว้นวันได้เลยครับก็จะเพราะว่าน้องก็จะถ่ายเทน้ำออกทางรูแต่เนี้ยน้ำจะขังแล้วน้องก็จะดูดน้ำขังออกมาเพิ่มนั่นเองเนี่ยดูดน้ำขังออกมาใช้ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับครับผมการดูแลนี่ไม่ยากมากเลยนะครับการใส่ปุ๋ยเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยจะใส่ปุ๋ยแบบสูตร สิบสาม สิบสาม ก็ได้ก็คือสามเดือนครั้งสำหรับพี่ๆเยาวชนสร้างชาตินะครับถ้าสงสัยนะก็ลอง inbox มาถามพี่หนึ่งได้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ การดูแลก็จะประมาณนี้ก็เชื่อว่าพี่ๆเยาวชนสร้างชาติเนี่ยอยากปลูกต้นไม้เนี่ยก็ต้องได้ปลูกแน่นอนและปลูกยังไงไม่ตายก็ผ่านสาระดีๆที่พี่หนึ่งมอบให้วันนี้นั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆเยาวชนสร้างชาติคนไหนนะฮะที่อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถนะฮะเข้ามา inbox คุยกับเพจพี่หนึ่งนะฮะกับเพจรักต้นไม้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือ ไอ จี love t underscore t หนึ่งสองสาม ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
ว้าว ถือว่าได้รับความรู้เพิ่มเติมมากมายเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้กันไปเลยนะครับพี่เมนิว
ใช่แล้วค่ะก็ได้รู้แล้วนะคะว่าคาร์บอนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลยังไงต่อการใช้ชีวิตของเรากับต้นไม้กลางคืนค่ะ
โอ้แทบอยากจะกดสั่งซื้อออนไลน์มาปลูกเองแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมและนะครับผมนอกจากการปลูกต้นไม้ในสัปดาห์นี้โอ้โหไม่อยากจะเอ่ยเลยพี่เมนิวชอบเลี้ยงสัตว์ไหมครับ
ชอบค่ะชอบมากเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างเบื่อเลยค่ะก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเขาเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีสัตว์น่ารักน่ารักมากมายที่อยากจะเลี้ยงค่ะ
อ่าสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงน้องแมวนะครับ น้องแมวเหมียวเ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 หงา <laughs> นะครับผมให้กับพี่ๆบัณฑิตครัวสารและพี่ๆเยาวชนสร้างชาติทุกคนเลยนะครับผมเรียกได้ว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวในสัปดาห์หน้านะครับผมและมากกว่าสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่จะมาถึงนะครับผมเตรียมพบกับรายการเยาวชนดีเก่งกล้านะครับผมซึ่งมีพี่แตงนะครับผมเป็นพิธีกรในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้รอคอยใช่ไหมครับ
ค่ะ
รอคอยสัปดาห์หน้านะครับพี่เมนิวงั้นวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเราแล้ว งั้นขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย